ดูในข้อ23นะครับ ไม่รู้จะใบ้ยังไงจริงๆอ่ะ คือมันเป็นเรื่องที่น้องต้องจำได้อะนะฮะคือถ้าจำได้ก็ตอบได้เลยอ่ะ เอางี้หยุดเทปก่อนเนี่ยแล้วลองดูว่ามีความรู้ไหมแล้วลองทำดูอ่ะถ้าเกิดใครแม่งไม่มีความรู้ก็ขอให้รู้ว่ามึงเดา โอเคป่ะกาอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยฟังเฉลยเอาตามนี้ก่อนหยุดเทปเลย นะ อ่ะทีนี้มาฟัง จะบอกให้แล้วช่วยจำไว้ด้วยนะ สารตัวแรกนะครับฮีโมโกลบินเนี่ย เป็นสารจำพวกโปรตีนถูกแล้ว หน้าที่ของมันก็คือลำเลียงออกซิเจนถูกต้องถูกเลย ถูกแล้วโอเคปะ ต่อไปนะ คอเลสเตอรอล เอาหน้าที่ก่อนสร้างฮอร์โมนเพศและน้ำดี ตัวนี้ถูกคอเลสเตอรอลเนี่ยหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศและน้ำดีจำไว้ด้วยนะ แต่ชนิดของสารนะครับ ไม่ได้เป็นไขมันอย่างเดียวนะจริงนะถ้าจะเขียนให้ถูกนะฮะต้องเขียนว่าเป็นไขมันในอะไรด้วย ในเลือดด้วย เขียนว่าเป็นไขมันในเลือดนะครับถึงจะถูกนะ ดังนั้นข้อนี้มันผิดตรงที่มันใช้คำว่าไขมันธรรมดา ต่อไปนะ ตัวนี้นะครับอิมมูโนโกลบูลิน เป็นโปรตีน ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันถูกหมดเลยน้อง นั้นตอบแล้วนะ กอไก่กับคอควายถูกนะครับ โอเคป่ะ <coughs> ส่วน ไตรกลีเซอไรด์เนี่ย ไตรกลีเซอไรด์นะครับหน้าที่เนี่ย ตัวทำละลายวิตามินต่างๆถูกแล้ว โอเคป่ะน้องจับคู่ของถูกให้ถูกนะ แต่เนี่ยไม่ถูกนะครับ ไขมันในเลือดไม่ถูกโอเคป่ะ ไตรกลีเซอไรด์พวกนี้เป็นแค่ไขมันและน้ำมันเฉยๆนะครับในเลือดตัดทิ้งนะนั้นพวกนี้เป็นไขมันเฉยๆนะไม่ได้อยู่ในเลือดนะครับ เอาละ ก็เฉลยไปละถ้าถามแล้วเสือกตอบไม่ได้โดนล่อนะโอเคป่ะอ่ะจบไปนะครับ